สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel นะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสี ต้นนี้ที่เราเคยถ่ายทำคลิปไปแล้วเนาะ ตอนนั้นเรายังไม่ทราบนะคะว่าน้องชื่ออะไรนะคะ แต่ว่ามีผู้รู้เรื่องบอนนะคะ มาดูบอนที่บ้านเรานะคะ เขาก็บอกว่าต้นนี้มีราคานะ ต้นนี้ชื่อว่าน้องจอมทัพนะคะ ตอนนี้กำลังมีราคาแรงเลยค่ะ หายากมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องจะมีความมีทั้งความหวานแล้วก็ความขรึมนะคะ อย่างต้นนี้เห็นไหมคะ จะออกเป็นสี ไม่ใช่ต้นค่ะ ใบนะคะ จะออกเป็นสีสนิมนะคะ บางใบก็จะเป็นสีแดงนะคะ ขอบสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ จะให้ดูใบน้องแต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นออกสีสนิมที่ออกสีชมพูด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออกสี เขาเรียกว่า ถ้าถ้าถ้าดูจากสายตานะคะเพื่อนๆ จะไม่ได้เหมือนในกล้องเนาะ จะออกเป็นสีแดงเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นแดงแล้วก็เป็นเงาอะค่ะ เป็นเงาสะท้อนสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี้เป็นสีสนิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนิม สนิมที่ออกแดงนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ แต่โดนน้องหนอนน้อยแอบแทะของเราไปนิดหน่อยนะคะ เราก็ต้องมาใช้ น้ำยานะคะ ซึ่งเป็นน้ำยาไทยๆเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกอะไรนะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ก็ฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ ผีเสื้อมีมา ค่อนข้างเยอะค่ะ มีชิเมโจไดสีเขียวๆด้วยนะคะ บางต้นบางใบเนี่ยค่ะ ก็ถูกน้อง กัดกินรับประทานไปนะคะ เราก็ต้องมาดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าน้องจะแบบ ถ้าแบบว่าเราไม่ได้ดูบ่อยๆอะค่ะ มาอีกทีนึงไม่เหลือใบแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาบอนสีสวยนะคะ แล้วก็หายากเลยเขาว่าอย่างนั้นนะคะ น้องจอมทัพมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีนา Channel จะ พาน้องบอนชนิดต่างๆมาให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสะสมบอนเยอะแล้วนะคะ วันนี้มีนา Channel ลากันไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ